บ้าน 16 ประเภทที่มลาอิกะฮฺเราะฮฺมะฮฺจะไม่เข้า 1. บ้านของคนที่ขาดความสัมพันธ์กับคนอื่น 2. บ้านของคนที่อกตัญญูกับพ่อแม่ 3. บ้านของคนที่กินมรดกของเด็กกำพร้า 4. บ้านของคนที่กินดอกเบี้ย 5. บ้านที่ไม่เคยกล่าวพระนามของอัลลอฮ์ 6. บ้านที่ไม่เคยกล่าวซอละวาดต่อท่านนบี และให้ความสำคัญต่อความปรารถนาของตนเอง 7. บ้านที่เต็มไปด้วยคำหยาบคายและสาปแช่ง 8. บ้านที่มีแต่เสียงเพลง 9. บ้านที่มีระฆัง 10. บ้านที่มีการดื่มเหล้า 11. บ้านที่เป็นที่ตั้งของการเล่นการพนัน และเคารพบูชารูปปั้น 12. บ้านที่มีสิ่งชิริกและไสยศาสตร์ 13. บ้านที่มีกลิ่นเหม็น หรือบ้านของผู้ชายที่ร่างกายของเขาทาด้วยขมิ้น 14. บ้านที่ชอบความฟุ่มเฟือย 15. บ้านที่ชอบทำความชั่ว 16. บ้านที่ทำในสิ่งที่น่ารังเกียจหรือบาปใหญ่ นอกจากนี้อบูตอนะเคยได้ยินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า มลาอิกะฮฺเราะฮฺมะฮฺจะไม่เข้าในบ้านที่มีสุนัขและรูปปั้น บ้านที่มีภาพสิ่งมีชีวิต บ้านที่มีผู้อยู่อาศัยอยู่ในสภาพมียุนุบ ขออัลลอฮ์คุ้มครอง ให้บ้านของเราปราศจากสิ่งเหล่านี้ด้วยเถิด อามีน